สวัสดีครับพบกับช่อง New พาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามา ซ่อมเครื่องซักผ้านะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่นะครับเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ซึ่งอีก เครื่องที่แล้ว ก็เหมือนกันครับผม แต่เครื่องนี้ลูกค้าเอามา ให้ยกเลิก การหยอดเหรียญนะครับ เนื่องจากลูกค้าจะเอาไปใช้ในห้องเองนะครับ ซึ่ง เครื่องหยอดเหรียญที่ลูกค้ามีก็หลายเครื่องแล้ว ก็เลยจะเอาเครื่องนี้มา ทำเป็นปกติ กดซักปกติในห้องของตัวเองนะครับ อันนี้ผมก็ได้ถอดแล้วครับ ผมไม่ได้ถ่ายไว้ตอนแรกนะครับ ลืมถ่ายไว้ให้ดูนะครับ ผมแต่ว่าผมก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ ผมจากเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องแบบนี้แล้วก็จะมีสาย แบบนี้ให้เรานะครับ ผม ซึ่งสาย แบบนี้ถ้าเราจะต่อนะครับ คือจะมาเดินสายต่อใหม่เนี่ยเราต้อง แบบนี้นะครับ บอร์ดเราต้องแกะออกมาก่อนครับผม แล้วก็ต้องมาเจาะ ด้านหลังนะครับผม ซึ่ง ด้านหลังก็จะมี อันนี้รอยช่างเก่าเขาเจาะไว้นะครับ ผมก็มายกเลิกให้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power on นะครับ ปิดเปิดปุ่ม start นะครับ แล้วก็มี สถานะไฟ LED แล้วก็เป็นระดับน้ำนะครับผม ซึ่งสายก็จะมีบอกในเมนบอร์ดนะครับผม นี่ครับ ออกจากตรงนี้นะครับ ถ้าจะติดกล้องไม่ใช่ติดกล้องนะครับ ถ้าจะติดตั้งนะครับ ติดตั้งก็ปกตินะครับ ก็เอาสาย เราก็ต้องมาเจาะตรงนี้ก่อนครับ ซึ่งการที่เจาะเนี่ยให้มันตรงปุ่มนี้ครับผม เราก็ต้องมาดูหน้าจอมันนะครับผม หน้าจอว่า ปุ่มระดับน้ำ ปุ่มที่เท่าไหร่เราก็นับมาครับ นับมาให้มันตรงปุ่มตรงนี้เราก็ไปเจาะด้านหลังแบบนี้นะครับผม เจาะด้านหลัง แล้วสถานะไฟนะครับผม ก็ข้างบนนี่ครับผม สถานะไฟอยู่ที่ข้างบนก็ต้องเจาะด้านบนนี่ครับผม ด้านบนเหมือนกันนะครับ ส่วนปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ครับผม ปุ่มเริ่ม นะครับกับปุ่มปิดเปิดเนาะ ก็ต้อง เจาะด้านหลังเหมือนกัน2ปุ่มนะครับผม นี่ครับผม2ปุ่ม นี่ครับ นี่นะครับ ส่วนสาย สีเขียวนะครับ เขาก็จะมีบอกในบอร์ดหรือว่าในคู่มือมาครับ ก็จะเป็นกด ปุ่มสตาร์ทนะครับผมสตาร์ทแล้วก็ สายขาวสายดำ ก็จะไปต่อกับ ไฟ LED นะครับ สถานะไฟ ส่วนสีน้ำเงิน2เส้นนะครับ ก็จะต่อเข้ากับระดับน้ำนะครับผม ระดับน้ำ ของเครื่องซักผ้านะครับ ในเมื่อเราต่อเสร็จจ้ำเสร็จนะครับ ต่อเสร็จจ้ำเสร็จหมดแล้ว ให้เราทำการ ปุ่มไหนที่ เราไม่ใช้เราก็ต้องหาวิธีไม่ให้ลูกค้ากดนะครับ เราจะมาตัดขา พวกนี้ก็ได้ครับปกติมันจะยาวๆนะครับผม เพื่อไม่ให้กดลงหรือว่าถอดสวิตช์ออกไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าถอดออกไปเลยก็ได้แต่ถ้าเราไม่ถอดเลือกที่จะไม่ถอดเราก็ หา อะไรที่มันมาลองไว้นะครับ มาลองไว้ หรือตัดออกนะครับผม เพื่อไม่ให้ลูกค้ากดปุ่มได้นะครับ คือไม่ได้ใช้ปุ่มแล้วเพราะว่าหยอดเหรียญปุ๊บเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติเองนะครับ แต่เครื่องนี้ลูกค้าจะมายกเลิกนะครับจะยกเลิกซึ่งผมก็ได้ถอดสายออกไปเรียบร้อยนะครับผม ออกไปเรียบร้อย ช่างเก่าเขาก็ทำการ หยอดกาวเอาไว้นะครับคือกดไม่ได้ ตอนนี้ผมได้ล้างกาวออกแล้ว คือกดได้แล้วครับผมมันจะดัง นะครับผมดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กคือกดได้แล้วปกติแล้วครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับผมแล้วก็ มากดปุ่ม ดูนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ในเมื่อเสียบปลั๊กแล้วก็มาดูแผง control นะครับก็คือปุ่มนี้ปุ่มปิดปุ่มเปิดนะครับปุ่มปิดเปิดสองปุ่มเดียวกัน ก็คือปุ่มแรกนะครับผม นี่ครับ นี่ แล้วเรามาตั้งปั่นแห้งนะครับผมนับมาจาก ปิด สตาร์ทโปรแกรมตั้งเวลาปั่นหมาดครับปุ่มที่1 2 3 4นะครับนับ1 2 3 4นะครับตั้งปั่นหมาด กดเป็นเลข6แล้วเราก็ไปกดที่สตาร์ทได้เลยครับผมสตาร์ทปุ๊บ นะครับผม เครื่องจะทำงานไหมนะครับเราคอยดูครับผม อันนี้ขึ้นเวลาที่10นาทีนะครับ ขึ้นเวลาที่10นาที ไฟ LED กระพริบแล้วก็ขึ้นโค้ด DE นะครับ แบบนี้ก็คือ reed switch นะครับเป็นสวิตช์แม่เหล็กซึ่งฝาตรงนี้จะมีแม่เหล็กอยู่นะครับฝาตรงนี้ครับ จะมีแม่เหล็กอยู่ด้านใน แล้วตัวนี้ ก็ ตัวที่ เขียน ตัวที่มีตัวหนังสือครับ20160321นะครับเป็น reed switch เป็นแม่เหล็กนะครับเราต้องเอามา เทียบตรงนี้นะครับเมื่อเราประกอบแผงเสร็จมันก็จะวางอยู่ตรงนี้พอดีแม่เหล็กจะทำการ ต่อกันอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้นะครับผม ชุบเอามาต่อ ลำบากนะครับคนเดียวมือเดียวครับผม โอเคทำงานแล้วครับเห็นไหม เมื่อผมเอาลีดสวิตช์มา ติดกับประตูนะครับผม แม่เหล็กก็จะดูดสวิตช์ติดกัน ก็เท่ากับว่าสวิตช์เปิดนะครับผมสวิตช์เปิด นี่ครับผมตอนนี้ก็ มาดูในถังกันนะครับว่ามันจะทำงานไหมนะครับ นี่ก็ขึ้น10 นาทีนะครับผม ถังด้านในครับนี่หมุนแล้วเห็นไหมครับ ถังด้านในหมุนแล้วนะครับผมก็คือทำงานได้ปกติสามารถกดซักเองได้นะครับส่วนกล่องนี้ก็จะถอดเก็บไว้ให้ลูกค้าเก็บไว้เลยนะครับ ก็เป็นการอันเสร็จสิ้นนะครับยกเลิกคำสั่งของกล่องหยอดเหรียญนะครับผม ส่วนติดตั้งก็ติดตั้งเหมือนกันครับถอดออกก็ถอดออกเหมือนกันครับ แต่ตอนเวลาติดตั้งเราต้อง มาเคลียร์ปุ่มพวกนี้นะครับไม่ให้ลูกค้ากดนะครับหรือตัดออกหรือ ปัจจียกเลิกออกก็ได้นะครับผมแต่ตรงนี้ ช่างเก่าเขา หยอดกาวเอาไว้นะครับคือกดไม่ได้แข็งโป๊กเลยผมก็เลยใช้น้ำยาล้างออกตอนนี้กดได้แล้วครับ อันนี้เครื่องทำงานปกตินะครับ นี่นะครับ เครื่องหมุนแล้วนะครับผม ข้างในฝาตรงนี้จะมีแม่เหล็กนะครับเพื่อ มา ดูดแม่เหล็กตรงนี้เหมือนกันเป็นสวิตช์นะครับดูดให้มันติดกันครับ หากแม่เหล็กหายหรือแม่เหล็กหลุดหายนะครับจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะถอยออกมาห่างๆนะครับไม่เห็นไหมครับ เขาก็จะขึ้นโค้ด DE นะครับผมก็คือ เกี่ยวกับประตูนะครับผม DE Dock นะครับผมแต่ถ้าเราเอาไปชนกับแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับผม ให้มันทำงานเห็นไหมครับ มือเดียวนะครับจับไม่ถนัด เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเลขปกติเราแล้ว อันนี้คือผมเอามาชนกับแม่เหล็ก มือเดียวมันก็เลยหลุดนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วผมก็ มา กดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เรากดปิดก่อนนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วก็ไปถอดปลั๊กก่อนครับ ถอดปลั๊กเดี๋ยว มาประกอบกับ ฝาของเขานะครับ ฝาของเขาแล้วก็ทำปุ่มให้กดให้ได้ทุกปุ่มนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบ น็อตใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ประกอบน็อต ใส่กับบอร์ดแผงวงจรเรียบร้อยนะครับผม ส่วนเส้นนี้ที่พันสายไฟเทป สายไฟไว้นั่นก็คือสายสีแดงนะครับ จากกล่องนะครับผม ไฟสายสีแดง2เส้นนี้ครับผม เพื่อจะไปเลี้ยง หม้อแปลงนะครับผม ด้านบนข้างในนะครับผมเลี้ยงหม้อแปลงนะครับ ก็คือมาต่อจ้ำเอาจาก ตัวนี้เลยครับผม สายสีน้ำตาลกับสีน้ำเงิน2เส้นครับผมคือปอกแล้วก็มาจ้ำตรงนี้เลยครับเพื่อที่จะไปเลี้ยงกล่องนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บไฟก็จะเข้ากล่องหม้อแปลงแล้วก็รอคำสั่ง ออกมาหา เมนบอร์ดครับ ตอนนี้ลูกค้าได้ยกเลิกผมก็ ยกเลิกให้แล้วนะครับเดี๋ยวประกอบกันนะครับผมวิธีประกอบนะครับเห็น เดือยไหมครับเดือยมันเป็นสไลด์นะครับผม เราต้อง มาสวมใส่กับ นี่ครับผมเดือยมัน ให้มันลงปุ๊บลงล็อกนะครับผม ลงล็อก แล้วก็ ตบสไลด์นะครับไปด้านขวา มือเดียวก็ลำบากหน่อยนะครับ นี่ครับก็ใส่เรียบร้อยลงล็อกนะครับเวลาถอดก็เหมือนกันนะครับให้ตบสไลด์ไปด้านซ้ายนะครับ เวลาประกอบให้ตบสไลด์มาด้านขวาตบสไลด์ด้านซ้ายคือถอดนะครับมันจะเป็นเดือยอยู่ครับนี่ครับให้มันถอยไปนิดนึงไปยกขึ้นนะครับผม เวลาใส่ก็สไลด์มาด้านขวานะครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กดูนะครับผม ปิดฝาไว้ก่อนครับผม เครื่องลูกค้าทิ้งไว้นานนะครับ สตาร์ทกันดูนะครับ ติดเรียบร้อยนี่ไฟสถานะขึ้นพร้อมที่จะทำงาน เราก็มาตั้งปั่นหมาดเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมไม่ได้ต่อน้ำ ตั้งปั่นหมาดไว้ พอกดปั่นหมาดเสร็จปุ๊บแล้วก็มากด ที่เริ่มนะครับคือสตาร์ทเราเนี่ย เริ่มทำงานนะครับ รอสักพักนะครับให้มอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับเผื่อ ข้างในมีน้ำมอเตอร์เดนก็จะทำงานก่อน ทิ้งน้ำไปก่อนนะครับในเมื่อทิ้งน้ำหมดปุ๊บคำสั่งก็จะขึ้นมาหาบอร์ดให้ทำการปั่นนะครับถังปั่นแห้งนะครับ นี่ครับเริ่มขยับแล้วด้านในนะครับปั่นแห้งแล้วครับ นี่ครับผม ก็เป็นการอัดเสร็จสิ้นนะครับยกเลิกกล่องหยอดเหรียญนะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับไม่ได้ต่อสายเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะถอดกล่องนี้ออก เก็บให้ลูกค้านะครับผมถอดออกมาเลยเก็บให้ลูกค้า นะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับช่อง New พาเที่ยวครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ